ดีท่านผู้ชมด้วยครับสวัสดีครับอยู่กันในเกม Free Fire ตอนที่3เองวู้ฮู้นะครับก่อนที่เราจะไปรับชมกันเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามในช่องวรการที่ได้ด้วยครับ ไม่รอช้าครับไปเลยกันเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหลคุณดิเตอร์
มา
ก็มาดีครับ คุณคราวนี้เราจะเล่นให้ดีมากกว่าเดิม
ทำไมมันเหรอ
มาไปลุยกันในเกมเลยวู้ฮู้ มาก็มาดีครับ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมกำลังจะเริ่มเกมแล้วนะครับ ไม่รู้นะคะว่าเพื่อนผมเลือกโหมดอะไร โอ้โห เดี๋ยวซื้อปืน G18 ก่อนเลย ตอนนี้นะครับเรามีปืน G18 นะครับ
อันนี้เป็นในแรงนะเนี่ย
ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเรามีปืน G18 นะครับ ก็มาดีครับ คุณดิเตอร์คุณดิเตอร์ ศัตรูอยู่ข้างหน้าแน่นอน นั่นไงศัตรู เฮ้ยค่ะ โอ้คุณดิเตอร์เราล้ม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  คุณดิเตอร์มาช่วยชุบให้หน่อยเอาคุณดิเตอร์ก็ล้มเหรอ เฮ้ยคุณดิเตอร์ก็ล้มอ่ะทำยังไงดีอ่ะว้ายศัตรูมาแล้วมันจะฆ่าเรา น่าเราตายเลยมา เราต้องคอยมาเป็นกำลังใจให้เพื่อนย่อยยับ ตอนนี้นะครับสายฟรีได้ไป1คะแนนแล้วต่อไปซื้อปืน M1917 นะครับ ไปเลยนะครับท่านผู้ชม
ฮัลโหล เปิดไมค์
มา ก็มาดิครับน้องๆ ไปเลยไปเลย โคดิเตอร์สู้ตายนะ
โหดมากเนี่ยแรงอ่ะ ถ้าคุณชนะได้ฝีมือคุณจะดีแบบมาก
โอ คุณเรามีปืนลูกโม่2กระบอกอ่ะ มีปืนคู่ด้วย ไปละ โอ้โหศัตรู
แตก
คุณดิเตอร์เราล้มคุณดิเตอร์เราล้ม คุณดิเตอร์เราล้มคุณดิเตอร์โอ้ยตายเลย คุณเมื่อกี้เรายิงหัวมันแล้วอะทำไมมันไม่ตายอะคุณเมื่อกี้เรายิงหัวมันแล้วอะ เมื่อกี้เรายิงหัวมันแล้วอะทำไม มันไม่ตายอะมันโคตรโกงเลยอะ เฮ้ยจัดการมันโอ้โหมันใช้ ice wall มันใช้ ice wall เออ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 ยิงหัวยิงหัว เฮ้ยโอ้คุณดิเตอร์โอ้โหเกือบจะจัดการได้แล้วว่ะโหอะไรวะ โหมันมาชุบให้นี่หว่าโคตรโกงเลย สายตอนนี้นะครับสายฟรีได้ไป2แต้มแล้วนะคะต่อไปโฮดิเตอร์เราซื้อปืนกลก่อน ซื้อ ice wall ด้วย คุณเราซื้อ ice wall ก่อนเด้อ เรามี ice wall 3อัน คุณดิเตอร์เราซื้อ ice wall เรามี ice wall 3อัน
แบ่งให้หน่อยอัน
ก็ไม่ดีครับ ไม่ให้เพราะว่าเราต้องเอาไว้อันนี้ ice wall ต้องมาเป็นระดับแรก เวลาเกิดเหตุศัตรูเราจะได้เอา ice wall บังทัน เฮ้ยคุณดิเตอร์ล้มเหรอ คุณดิเตอร์ยังไม่ล้ม เฮ้ยโอ้โหคุณดิเตอร์ชุบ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  โอ้ยคุณดิเตอร์ หายละ เอ้า คุณดิเตอร์ชุบให้หน่อย คุณดิเตอร์ชุบให้หน่อยน่าตายเลย โอ้ขอให้ คุณดิเตอร์ตาย วายตายเลย คุณเขาได้ไป3คะแนนแล้วว่ะ คุณเขาได้ไป3คะแนนแล้วรอบนี้เอาจริงแล้วนะ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ซื้อปืนมาเป็น ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็ซื้อปืนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตามเพื่อนไปนะตามเพื่อน
มาแล้ว ศัตรูอยู่ข้างหน้าทิศทางเหนือทางเหนือทางเหนือ ศัตรูใช้ไอวอล อุ้ยโฮดิต้าเราล้มโฮดิต้าเราล้ม โฮดิต้าช่วยเราก่อนตายเลย โอ้โห IBP อมวะเนี่ย ปืนแม่งโคตรเทพเลยว่ะ โฮดิต้าโฮดิต้าระวัง เอ๊ะทำไมไอคนนี้มันเก่งจังเลยวะ คุณติเตอร์ทำไมไอคนนี้มันเก่งจังเลยอ่ะ โอ้โห มันชุบยาเนี่ยไอคนเนี้ย อย่าออกนอกวงนะ วงบีบแล้วคุณติเตอร์วงบีบแล้วอย่าออกนอกวงนะ คุณติเตอร์ระวัง โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยศัตรูระวังระวังระวังมาใช้ไอ้โบ คุณติเตอร์อ้อมไปด้านหลังคุณติเตอร์อ้าวคุณติเตอร์ล้มคุณติเตอร์ตายแล้วเฮ้ยจัดการให้ได้ความหวังขึ้นอยู่ที่นายเพื่อน
ใจเย็น
ความหวังขึ้นอยู่ที่นาย BP ไม่ โอ้อะไรวะ แพ้ราบคาบเลยอะ เอาใหม่ คุณติวเตอร์เนี่ยสังหารได้4คนนะครับซ้ำศพ0 damage 1,702 นะครับ ผมเนี่ยสังหาร0 damage 142ส่วนสังหาร1 damage 1,815 คือ BP ติวเตอร์สังหาร4 damage 1,702 แล้วก็ใครอ่ะ ประเทศลาวสังหาร1 damage 470ก็ถือว่าดีนะครับกดไลค์ให้ไปทุกคนเลยเนี่ย ไปกลับไปที่ล็อบบี้ เอ้นี่ต้องกลับไปที่ล็อบบี้แล้วนะครับน้องๆมา เราก็จะไปลุยกันต่อเลยนะครับ